สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ชมพู่งานเข้าโดนชาวเน็ตติงทำกริยาไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยา และสามีนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างน็อตวิสรุต หลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุ ที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักและเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศอีกด้วย ซึ่งล่าสุดนั้น ชื่อเทปรายการว่าน้องใหม่คนลุกสู้เล่นละครประกบสามแม่มิวเปิดตัวสมาชิกใหม่สามแซบในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยบางช่วงบางตอนจะเห็นว่าขณะที่แม่แอฟนั้นสัมภาษณ์แขกรับเชิญอยู่ กล้องได้จับไปที่แม่ชมพู่กำลังนั่งจับหู ตอนนี้เกิดดราม่าเล็กๆเมื่อชาวเน็ตท่านหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าชมพู่ควรเลิกนั่งจับหูแบบนั้น มันเสียบุคลิกค่ะ นั่นเองล่ะค่ะ